<ค>พ่อยเยอะเลยเกินเกมบอกว่าให้พี่เกมพูดถึงเกมหน่อยมีอออะะไรรจจพูดเเ่าาวน้องเขาน่ารักครับเออน้องน้องเขาน่านรักจริงเคยเคยเคยได้ยินชื่อแต่ไม่ไม่เคยเจอตัวจริงสักทีอันนี้คือครั้งแรกที่เจอครั้งแรกที่เจอน้องประทับใจหรือว่าผินมาครับประทับใจครับเออไม่เป็ครับแต่เคยเจอแต่เคยเจอน้องโฟดเนี่ยเคยทำมาเคยทำมากับโฟดเคยเจอกุอลด้วยกันนะ นี่ตอนนี้บอยบอยบอยไลน์ตามผมแล้วว่าเมื่อไหร่ผมจะมาร้านตอนนี้บอยเขาเปิดร้านเปิดเลยนะเปิดร้านเปิดร้านบอยปะกอ่อนเปิดร้านเอ่อเป็นร้านอาหารตอนกลางคืนมืดมืดอะไรอย่างนั้นเขาเอางานก่อนเาอางานก่อนได้ครับ <One> ใช่ครับก็เป็นงานที่เรียกว่ารวมสิ่งที่เราชื่นชอบสิ่งที่เรารักไว้ได้วยกันไม่ว่าจะเป็นวันพีซเป็นเลโก้แล้วก็เป็นทางเน็ติกด้วยก็คือติดเป็นแฟนวันพีซเรียกว่าถ้าในประเทศไทยผมคนหนึ่งก็ไม่แพ้ใครผมออมั่นใจเราติดตามมาตั้งแต่ตอนไหนย้อนกลับไปไกลมัธยมเลย <c oughs> มัธยมกลไม่ไกลไม่ไกลมาก <c oughs> ผู้ว่ไกดรู้สึกเขินก็จริงก็ถือว่าไกดประสบควรแต่ว่าก็ติดตามตั้งแต่ผมอาบในการ์ตูนครับตั้งแต่แบบตอนที่ออกมาแค่สิบเล่มผมจําได้ว่าผมซื้อสิบเล่มจะขับด้วยสิบเล่มแรกอ่ะกระตูนสิบเล่มแรกสามสิบเล่มละสามสิบบาทเนี่ยเรายิเยิไม่เป็นไรเรื่องนี้เราสามารถเนร์ดให้ฟังได้เพราะเพราะเรารักเขาตั้งแต่ตอนเนี้ย ตอนนี้รู้สึกจะไป1้0ยเ้าสกว่าละใช่ใช่เรื่องราคาอะไรนะถึงเรื่องได้ราคาถูกหรอไ,ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเมื่อก่อนนะการ,ตร์ตูนเล่มละ3าบาทตอนนี้วันพี้น่าจะเล่มละประมาณ70-80แล้วเท่าที่จำได้<อ>ก็ยังสะสมอยู่ครับ <S <S ตั้งแต่เป็นหนังสือก,การ์ตูนแล้วก็พอมันมีหนังของทาง Netflix ทําทำมาเป็นซีรีส์ที่เป็นไลฟ์แอคชั่นก็เรียกว่าสารฝันเหมือนกันเพราะว่าแคสติ้งค่อนข้างตรงมากๆกับในการ์ตูนแล้วก็ยิ่งพอมี เลโก้ได้มาทําเป็นแบบวันพีชขึ้นมาด้วยอ่ะมันทําให้เรารู้สึกแบบเออคือต้องมีทุกอันอะ่ะใช่ใช่ให้เป็นยังไงบ้างครับคือผมว่าเป็นการ์ตูนคือเมื่อก่อนนะ่ะการ์ตูนหลายหลายเล่มหลายเรื่องก็ตั้งแต่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็เหลืออยู่เรื่องเดียวที่ยังไม่จบแล้วก็เป็นการ์ตูนที่เนื้อเรื่องเข้มข้นไปคือเรื่องอื่นก็จบบ้างแล้วบางเรื่องผมหยุดอ่านแต่ว่ามีวันพีชเรื่องเดียวเลยจริงๆที่แบบ ยังอยู่ในตอนนี้ตอนที่เดินไปร้านหนังสือก็ทุกวันนี้พอเดินไปร้านหนังสือก็จะไปดูว่าเล่มใหม่มาหรือ,อยังอะไรเนี่ย mm hmm. ก,ก็ยังคงไปแบบนั้นอยู่แล้วก็มีรบทุกเล่ม mm hmm. ใช่ใช่เป็นเลโก้ที่มันสามารถจับต้องได้มันคิดว่ม,มันดีอย่างนี้มากเอาจงจริงมันก็ mm hmm. สําหรับของเล่นสําหรับเลโก้แล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนแบบของเล่นที่เป็นจินตนาการที่ผมว่าเด็กเด็กทุกคนสามารถจับต้องได้เนาะ mm hmm. เพราะว่าเลโก้ก่อนที่จะเป็น เออเป็นวันพีสอ่ะก็จะมีแบบเหมือนไม่ว่าจะเป็นหนังดังๆอย่างเช่น Star Wars หรือหลายๆเรื่องที่เป็นหนังดังๆก็จะทํเออไม่ว่าจะเป็นหนังหรือจะเป็นเกมอะไรเงี้ยเลโก้ LEGO ก็จะทํามาอยู่แล้วแล้วตอนนี้เป็นวันพีสเนี่ยกระแสะกําลังมาแรงตอนนี้แล้วก็เลโก้ก็ทําขึ้นมาอีกก็ที่ทําให้รู้สึกว่าสําหรับน้องๆคนไหนที่เป็นแฟนเออลโก้ LEGO, เป็นแฟนวันพีสน่าจะชื่นชอบแล้วมันเป็นจินตนาการที่อยู่ในใจเขาแต่เขาสามารถต่อขึ้นมาได้ด้วยมือเขาเองอะไรเงี้ยครับ ในแน่นอนคือตอนนี้เป็นปัญหาอย่างหนึ่งที่ว่าไม่มีที่เก็บแล้วคือก็คือเล่นเลโก้เยอะมากแล้วก็เป็นช่วงเวลาผ่อนคลายอย่างหนึ่งแล้วก็เออก็ถ้าเกิดต่อปุ๊บก็จะเป็นปัญหาว่าพอต่อเสร็จแล้วจะหาที่วางตรงไหนดีอะไรใช่างเงี้ยใช่ใช่ใช่วันนี้เหรอครับวันนี้ต้องช็อปเพิ่มแน่ๆครับก็พยายามจะหยิบอย่างละกล่อง อย่างละกล่องเลยแล้วกงสำหรับวันพีโดยเฉพาะเลโก้วันพีโดยเฉพาะากครัโอเคก็ฝากงานนี้แล้วกันนะครับที่ไอคอนสยามชั้นจีนะครับงานนี้ก็อยู่ตรงโซนริเวอร์นะครับด้านนอกเนาะแล้วก็งานมี้งแต่วันนี้นะครับวันที่5สิงหาซึ่งแฟนๆวันพีหรือว่าแฟนๆเลโก้มาดูได้เพราะว่าเลโก้ในนี้ไม่ได้มีขายแค่วันพีอย่างเดียวมีอย่างอื่นด้วยแล้วก็น่าจะมีราคาดีด้วยแล้วก็ สำหรับแฟนวันพีชโดยเฉพาะก็มีที่ให้ถ่ายรูปรับรองว่าแบบไปโพสโซเชียลได้แน่นอนครับคนที่ถ่ายว่าพี่เค้นถ่ายหน้าถ่ายมาจากจอไปอ๋อแล้วตัญญาจะยังไงเพราะว่าช่วงนี้มีคนแบบเอ๊ะเยออะะเเยยยลังอยู่ยังอยู่ช่องสามครับรักช่องสามแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าจะมีผลงานคือละครผมออนอ่อถ่ายของช่องสามถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ว่ารอออนแอร์อยู่มีมีที่รอออนแอร์อยู่ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้รับงานด้านนอกซึ่งอันนี้ก็คุยกับทางช่องเป็นเคสๆก็ตอนนี้ก็มีกำลังจะมีผลงานทาง Netflix ให้เราดูใช่ใช่แล้วก็มีหนังหนึ่งเรื่องที่กำลังจะเริ่มถ่ายทำครับใชไม่ถ่ายไปไหนอยู่ไม่ได้ถ่ายไปไหนครับก็ยังถ่ายอยู่ครับยังยังมีอะไรที่ถ่ายอยู่แล้วก็แบบว่าอาจจะมีงาน ลักษณะอื่นๆที่ไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นงานแสดงก็ตอนนี้ก็มีมีงานลักษณะอินฟูก็เข้ามาบ้างนะะก็รีวิวได้รู้สึกขายของเพราะเรามีไม้ลอยอะไรนะใช่ผมมีไม้เซอร์ฟี่แล้วผมก็มีแมวด้วยมีแมวคอยถ่ายเซอร์ฟี้อะไรคือก็มีงานรีวิวเข้ามาบ้างนะครับแล้วก็มีงานเกี่ยวกับฟุตบอล แล้วก็จริงๆมีงานตอนนี้มีงานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นการเดินเส้นทางใหม่ของผมก็คือเหมือนเป็นวิทยากรพิเศษเรียกว่าแบบที่ตามมหาลัย<ฮ>ใช่ใช่พูดเกี<ฮ>่ยวกับอะไรคะวิ่งดีใจที่ถาม<ฮ>ให้ตอนน,อน,นี้ตอนนี้คือต้องขอ,อบคุณทางมงสติเพราะผมเป็นศิษย์ของมอสติครับ,บ,รรบก็ได้มีโอกาสได้ไปเป็นเ,เกี่ยวกับเรื่องแบบไลฟ์โพสก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกันารว่าเราจบมหาลัยแล้วไปทํางานเ,าเรียกว่าเป็นแนะแนวเลยอ่ะเป็นแนะแนะในเรื่องการทํางานแนะในเรื่องการว่า เราจะวางตัวยังไงเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้ใช่ประมาณนั้นครับตอนนี้ก็สอนซัมเมอร์จบไป1เทอมแล้วกำลังจะเปิดเทอมหน้าคิดว่าน่าจะมีน่าจะมีสอนประมาณาสี่หถึงใารอย่าเพิ่งพูดเขาว่าเป็นอาจารย์เลยยังยังยังคืออาจจะเป็นเพราะว่าเคยมีรายการแบบเชิญไปสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็มีทางมหาลัย ได้เห็นแล้วก็เคยมีทางมหาลัยเชิญไปเชิญไปพูดซึ่งเชิญไปพูดก็มีเรียกว่าเหมือนไปตอบคําถามเกี่ยวกับเรื่องออไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของเราอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าทางมอลังสิตได้ได้เห็นว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ได้ไปร่วมงานกับทางมหาลัยที่เราเคยเคยเรียนด้วยก็เลยแบบเป็นการเริ่มต้นไปสอนกับคุณครูพี่คร,ริสหอวังแล้วก็คุณครูพี่ป๋อมแป๋ม อย่างละคลาสแล้วก็แต่ว่าเทอมหน้าถ้าเกิดว่าเริ่มจริงๆอาจจะมีต้องเรียนรู้วิธีเพราะว่าอาจจะต้องเริ่มสอนคนเดียวด้วยอะไรประมาณนั้นการดีสอนมีความประม่าว่ายังไงไหมครับพี่คิประมามากแต่ว่าตอนนี้คือมันเป็นเหมือนกับเราเข้าไปแชร์ประสบการณ์ให้น้องๆในในคลาสฟังมากกว่าว่าเป็นยังไงอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ในอนาคตคิดว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะแบบว่าน่าจะเริ่มน่าจะเริ่มได้ลองสอนคนเดียวดูอันนี้ก็ต้องต้องเรียนรู้สกิลใหม่ ว่าทไ,ไปสอบเราจะไปสอบเขาคือน้องสศึกษาจะสอบแล้วเราก็จะเป็นคนอ๋ออ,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 อันนี้อาจจะวิชานี้อาจจะเป็นเท่าที่คุยคือเป็นวิชาเลือกเสรีครับไม่ได้มีไม่ได้มีสอบหรือว,ว่าน้องๆมาพูดคุยเออแลกเปลี่ยนชีวิตกันอะไรประมาณนั้องเ,เตืนตมวันแรกตื่นเต้นไมหมไม่ใช่แคน่น้องๆผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าค่อนข้างแฮปปี้เพราะว่าเหมือนเป็นการไปพูดคุยกับน้องๆที่เหมือนแบบเรนจบไปแล้วจะทางานแบบไหน ชอบอะไรจะค้นหาตัวเองยังไงอะไรแบบนี้ก็เป็นการแบบแชร์ความรู้กันในฐานะที่เราเป็นรุ่นพี่ด้วยอะไรประมาณนี้ก็ีว่าพี่เกท่านเข้าใจเจเด็กๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยดียใจมากมใ,ใช่ครับก็จริงๆก็ขอบคุณน้องๆเพราะว่าผมก็เข้าไปเรียนรู้เพราะว่าเรากับน้องๆก็อาจจะเป็นคนละเจนเนาะคือผมก็ต้องเรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจนใหม่ๆเจนซีพวกนี้ก็ต้องเรียนรู้ว่าการถ่ายรูปเจนซียังไงหรือว่า น้องๆมีความคิดยังไงเราพยายามเอาตัวเองพยายามเอาตัวเองเข้าไปเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าตอนที่ตอนที่เราเป็นเด็กอะถ้ามีคนมาพูดให้ฟังเราจะตั้งใจฟังไหมมันต้องหาเรื่องที่รีเลทกันให้ได้เลยประมาณเริ่มไปเริ่มไได้านค่ไหนครับอ่าตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ2เดือนแล้วครับในอนาคตครับเร็วๆนี้น่าจะเป็นคลาสแต่ว่าจะไม่ผ่านตัวเป็นอาจารย์เลยไหมครับดูการแต่งตัววันนี้เออวันนี้เป็นอาจารย์เกรซค่ะวันนี้เป็นซันจิครับซันจิ ดีแล้วฮะปลอดภัยโอเคค่ะแต่ว่าเรื่องงานในวงการก็รังต่อไปเนาะงานในวงการยังอยู่นะฮะรีวิวรีวิวเข้าได้นะครับโอเคพี่เกมไม่มาแต่วีกับมไหมับถูกต้องครับมี่แมวไปคะแลหางแมวเข้าได้อาจารย์พีเกมถูกไหมคะไม่ดูผมปล่อยเกจเออรักเรียนลงมาเรียนเลยตอนนี้ตัดเอโอ้ยผมสามารถตัดเอที่60ผมตัดเอให้ได้เลยโอ้ยใจดีที่เชิญขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับดีนะ